สวัสดีพี่น้องที่รัก ความรัก และ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้น ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ตัวใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนั้น จะต้องเป็นคนที่ใหญ่ที่สุด เก่งที่สุด ดีที่สุด จนกระทั่ง ใครทุกคนก็จะต้องฟังเขา ต้องยอมรับในความรู้ความสามารถของเขา ต้องยอมเชื่อถือในความดีของเขา เพราะทุกอย่างที่เขาคิดพูดทำ จะต้องถูกต้องที่สุด ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะเหตุผลที่เขาเก่งกว่าดีกว่า แล้วเราถึงจะต้องไปฟังเขา ไปยอมรับ การปกครองของเขา ไม่จำเป็นเลย เพราะเขาที่ถูกแต่งตั้งมานั้น ก็เป็นคนธรรมดา เหมือนอย่างคนอื่นทุกคนนี่แหละ มีข้อบกพร่อง มีความคิดที่ตื้นเขิน เหมือนกันกับคนอื่นทุกคน เขาไม่ได้จะต้องเก่งกว่ามีปรีชาญาณมากกว่าคนอื่น เขาถึงจะได้รับ คัดเลือกให้มาเป็นหัวหน้าแต่อย่างใดพี่น้อง ที่ถูกเลือกมาไม่ใช่เพราะเหตุผลอยู่ตรงที่เขาเก่งกว่า ดีกว่าคนอื่นนั้นเลย แต่เหตุผลที่เขาถูกเลือกมา ก็เพื่อมาทำหน้าที่ เป็นคนกลาง เพื่อเป็นจุดศูนย์รวม ใจ ของคนอื่นทั้งหมด ที่มีความรัก และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่ในระหว่างกัน เหตุผลตรงนี้ต่างหาก ที่คนที่เป็นหัวหน้า ได้ถูกเลือกขึ้นมาทำหน้าที่ของตน ในสังคมโลกมนุษย์ เป็นการสะท้อนภาพการอยู่ร่วมกันในสังคมสวรรค์ ที่เราเรียนรู้ มาจากการอยู่ร่วมกับพระเป็นเจ้าในครั้งอดีตนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ทั้งเจ้าตัวคนที่ถูกเลือกให้ขึ้นมาทำหน้าที่ต่างๆในสังคม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในครอบครัว การเป็นพ่อคนแม่คน การเป็นคนที่พระให้เกิดมาเป็นพี่ของน้องๆ หรือการที่คนหนึ่งมีโอกาสดี มากกว่าคนอื่นเขาเพราะ ฐานะในครอบครัว มีทรัพย์สินเงินทองมากกว่า มีครอบครัวที่อยู่ในตระกูลสูง เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในสังคมมากกว่า ตระกูลใหญ่กว่า หรือการที่ เป็นคนคนหนึ่งมีสติปัญญาดีกว่า มีความสามารถในด้านต่างๆดีกว่าคนอื่นเขา จนกระทั่งคนคนหนึ่งได้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา มีหน้าที่การงานที่จะต้องไปปกครองคนอื่น จะไปทำหน้าที่สำคัญสำคัญในหน่วยงานต่างๆตามสายอาชีพของตน หรือแม้แต่ใครจะไปมีตำแหน่งหน้าที่เล็กๆตรงจุดไหนก็ตาม จะเป็นพนักงานตัวเล็กๆเป็นแค่ยามเป็นแค่หัวหน้าคนงาน แค่คนดูแลอะไรสักอย่างในบริษัท ก็ถือว่าคนคนนั้น ถูกเลือกให้มาทำหน้าที่ให้กับสังคมแล้ว ถ้าคนจะจองหอง ยึดมั่นถือมั่นในงานของตนจนเกินงาม มันก็จะกลายเป็นคนไปทำตัวไม่สุภาพ กับคนที่จะมารับบริการจากการทำหน้าที่ของตัวตรงนั้นได้อยู่ดี แค่ยามแค่คนขายของแค่ลูกจ้าง ก็สามารถทำตัวทุเรศไปยกตนข่มท่าน คนที่ด้อยกว่าหรือไปหยิ่งยะโสไม่มีใจรักการบริการได้ทั้งนั้นพี่น้อง ถ้าคนจะจองหองกันแล้วก็นะ มันเลวได้ทุกตำแหน่งฐานะนั่นแหละ อย่าได้มีใครไปว่าใครเลย ดูตัวเองไว้เถอะ เราว่าคนอื่นเขาว่ามาข่มเรา ผู้ใหญ่ไม่ดีกับตัวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ดูว่าตัวเองก็แอบไปข่มคนอื่นที่เขาด้อยกว่าตัวเหมือนกัน ถ้าไม่มีใครด้อยกว่าให้ข่ม ก็ไปหาทางมองคนอื่นว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ และแม้ไม่มีใครแต่งตั้งเรา เราก็แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาให้อยู่เหนือคนอื่นเขา แล้วก็เที่ยวได้ไปพูดจาหรือทำให้คนอื่นเขาต้องเสียหน้าจนได้ พูดแล้วทำแล้วก็รู้สึกสะใจมีความสุขที่เห็นคนอื่นเขาด้อยลงไปสมใจตัว ได้เอาชนะคนอื่นแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าตัวเองสำคัญมีชีวิตอยู่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นมันจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เพราะฉะนั้น เจ้าตัวคนที่ถูกเลือก หรือเราแต่งตั้งตัวเราเองไปข่มคนอื่นเขา ไม่ว่าจะด้วยความมีมากกว่าในชีวิต ตรงจุดไหนก็ตามอย่างเนี้ย เขาก็จะต้องไม่หลงลืมตนคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่นเขาเป็นอันขาด เพราะบอกแล้วว่าที่ตัวเองถูกเลือกมานั้น ไม่ใช่เพราะความดีความสามารถของตนเป็นเหตุผลใหญ่แต่อย่างใด แต่เพราะพระและสังคมของพระ ต้องการจะให้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในสังคม เพราะฉะนั้น ตัวเขาเองก็อย่าได้หลงลืมตนคิดว่าตัวเอง อยู่เหนือคนอื่นไปเป็นอันขาดไปเด็ดขาด ตัวเขาเองจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมากที่จะไม่ไปทำอะไรให้คนอื่นเขาต้องรู้สึกว่าเราไปดูถูกเขา เพราะความที่เราเป็นพ่อแม่เป็นพี่เขาเป็นคนที่เรียนเก่งกว่าเขา มีวาสนาดีกว่าเขา มีโอกาสไปเรียนสูงๆ บังเอิญผู้ใหญ่เห็นว่าเราจะทำหน้าที่ตรงนั้นตรงนี้ได้ จึงแต่งตั้งเราไปทำหน้าที่นั้นๆที่เรามีอะไรมากกว่าเขาอย่างนั้น ก็ทำให้คนอื่นเขาจะต้องนับถือตัวโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราก็จึงจะต้องระมัดระวังความรู้สึกของคนอื่นเขาให้มาก เพราะอดไม่ได้หรอก ที่คนอยู่ใต้ปกครองก็มักจะคิดมากน้อยใจตัวเองเป็นทุนอยู่แล้ว ยากที่ใครจะรู้จักแยกแยะเหตุผลดีชั่ว ว่าพระและสังคมของพระ เลือกตัวมาด้วยเหตุผลอะไร ต่อให้เราระวังตัวเท่าไหร่ คนอื่นก็อดไม่ได้ที่จะคิดไม่ดีกับเราตลอดเวลา เราก็จะต้องไม่ไปถือโทษคนเหล่านั้น ยิ่งจะต้องสุภาพและอธิบายกับเขาอย่างใจเย็นที่สุด ในเวลาเดียวกัน คนที่อยู่ใต้ปกครองหรือผู้ที่ถูกคนอื่นเขาข่ม ก็จะต้องรู้ถึงจุดประสงค์ของการที่จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ถูกเลือกมานั้น ว่าก็เพื่อจะมาทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์รวมความรัก และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในสังคม ไม่ใช่ถูกเลือกมาเพราะ คนคนนั้นเขาดีเขาเก่งกว่าเราแต่อย่างใด ความดีความเก่งของคนคนนั้น ไม่ใช่เหตุผลที่พระและสังคมที่ทำหน้าที่ในนามของพระเลือกเขามา และเพราะคิดกับเขาอย่างนั้น คิดว่าที่เขาถูกพระและสังคมที่คิดอย่างพระเลือกเขามาก็เพราะว่าเขาดีเขาเก่งกว่าเรา เราก็เลยไปสนใจแต่ประเด็นเรื่องความดีหรือความเก่ง ลืมนึกถึงประเด็นเรื่องการเป็นจุดศูนย์รวมใจให้คนในสังคมรักและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วเราก็ไปตั้งหน้าตั้งตาจะไม่ยอมเชื่อถือคนที่ถูกเลือกมานั้น เพราะคิดว่าเขาไม่ได้เก่งจริงสักหน่อย เขาไม่ได้ดีจริงอย่างที่พระหรือสังคมคิดสักหน่อย เราต่างหากที่มีความคิดดีกว่า เราเก่งกว่า เราเป็นคนดีมีคุณธรรมมากกว่าเขาเป็นไหนๆรวมทั้งคนเลวที่ตั้งตนขึ้นมาข่มเราด้วย ต่อให้เขาเลวและมายกตน ข่มท่านเราอย่างไร นั่นแหละ เขาก็เป็นคนเลวที่พระยอมให้เขาทำตัวอย่างนั้นกับเราได้ เขาเป็นคนเลวแน่นอนพี่น้อง แต่พระใช้คนเลวอย่างนั้น เพื่อมาเป็นจุดศูนย์รวมความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้คนอื่นทุกคนจะต้องมาทำดีกับเขาให้ได้ การที่เรา ผู้อยู่ใต้ปกครองหรือผู้ที่ถูกคนอื่นเขาข่ม หลงประเด็นไปอย่างนั้น ทำให้เรากลายเป็นคนที่สร้างความแตกแยกในระหว่างกันไป โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะเราไปยึดเอาแต่ความดีกว่าความถูกต้องกว่า ในขณะที่ การที่พระเป็นเจ้าและสังคมที่ยึดถือน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า ได้เลือกหรือได้ยอม ให้ ใครคนใดคนหนึ่ง ตั้งตนขึ้นมา ทำหน้าที่ปกครองคนอื่นนั้น หรือแม้แต่คนที่ตั้งตัวเองขึ้นมา ได้เลือก หรือได้ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ปกครองคนอื่นนั้น หรือแม้แต่คนที่ตั้งตัวเองขึ้นมาข่มคนอื่น พระองค์และสังคมสวรรค์นั้นหรือคนที่พระยอมให้เขาตั้งตนขึ้นมาข่มคนอื่นอย่างนั้น เลือกคนไหนขึ้นมาก็ได้ จะเก่งหรือไม่เก่ง จะดีหรือไม่ดีไม่สำคัญ เพราะไม่มีใครเก่งที่สุด ไม่มีใครดีที่สุดอยู่แล้ว ทุกคนต่างมีข้อดีข้อด้อย ไปคนละอย่าง ไม่สามารถจะหาคนดี 100% ในท่ามกลางมนุษย์ลูกพระได้หรอก แต่พระและสังคมของพระหรือคนที่ตั้งตนขึ้นเป็นเจ้า แค่เลือกใครคนหนึ่งขึ้นมา ก็เพื่อมาทำหน้าที่รวมน้ำใจคนหมู่มาก ให้สามารถจะมารักกันได้ สามารถจะมาทำอะไรต่อมีอะไรด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ขอให้มาทำหน้าที่รวมความรัก และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในสังคมนั้นๆ เท่านั้นก็พอแล้ว เพราะฉะนั้น ในฐานะคนที่อยู่ใต้ปกครอง หรือผู้ที่ถูกคนอื่นเขาข่ม จึงไม่ควรที่จะไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ คนที่ทำหน้าที่ปกครองหรือคนที่ตั้งตัวเองขึ้นมาข่มคนอื่น ว่าเขาไม่ดีเขาไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้เลย ขอให้คิด ที่จะร่วมแรงร่วมใจช่วยกันประคับประคองให้สังคมที่เราอยู่ด้วยกันเนี้ย เดินหน้าไปในโลกที่เราจำต้องดิ้นรนต่อสู้ เพื่อเอาชนะความทุกข์ยากที่สืบเนื่องมาจากผลของบาปกำเนิดในชีวิตของเรา จะดีกว่าพี่น้อง หนังสือกันดารวิถีบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 13 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ